ใส่ผ้าปิดปากเรียบร้อยแล้วกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีเบิร์ดทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ
สบายดีเป็นลุง
พบพอกันคือเก่าเด้อพี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิไป ซื้อน้ำมาให้แม่ใหญ่จื้นเนาะซื้อน้ำมาไว้ให้แม่ใหญ่จื้นพี่น้องเป็นน้ำบ่เป็น
อะไรอะไรไป
อันพวกหมาพวกผู้เพิ่นเนาะแล้วก็สิไปในเมืองอะไรพี่น้องไปซื้อของอยู่ของกินนะพี่น้องเนาะ
เย่
แล้วก็ สิไปกับอาเนย พ่ออาเนยนะพี่น้องเนาะ
น้ำมันเบิด
อืมน้ำมันบ่หลาย
แต่ว่ายังน้อยเดียว
ไปกับอาเนยพ่ออาเนยเนาะ ป่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันสิได้หยังแหน่เนาะ บรรยากาศมื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยได้ใช้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะ พ่อใหญ่จอยก็ยั่วลานไว้เท่าเสือน้อยอยากไปนำ หลายปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ป้าป้านั่นบ้า
สิเอาแก้วไป ที่นั่นเนาะ
เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งป่า
ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย มิดพ้น
มีฝนตก
เต็มหมดเลย
เต็มไปเลย
อันนี้อันนี้นางนะ
อยากนอน
นอนนอนนอนหลับตากันด้วย พูนพี่น้องตอนนี้กำลังเสียดน้ำข้าวปุ้นกินพี่น้องเอ้ย หากระใส่หัวข่าลงไปพี่น้องสิต้มปลาลงไปใส่กันเลยเนาะ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นกับเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งก็เสร็จงามอยู่บ่หรือจังใด อืมเสร็จงามอันนี้ข้าวปุ้นก็ได้ เสร็จนี่โอ้ยสวย งามงามข้าวปุ้น นี่สิเป็นผัก อันนี้ก็สิเป็นผักพี่น้อง ปลาเนาะนี่เนาะ กินไก่ ลูกชิ้น เลือดนำพี่น้องใส่ก้อนเลือดนำ ลมแรงพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็น ก้อนเลือดพี่น้อง อันใส่มีตีนไก่แน่ตีนไก่ก็น้อยหนึ่งเนาะเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีงานอิหยังดอกเฮ็ดกินเองเนาะ เฮ็ดกินเองก่อนสิไปไทยพี่น้องเฮาสิไปไทยแล้ว เฮาไปซื้อน้ำซื้อในมาให้แม่ใหญ่จืดเรียบร้อยแล้วเนาะ สองเถานะ ตอนนี้กำลังปอกกระเทียมเนาะนี่ค่ะ เทียมกำลังปอกเลยพี่น้องเอ้ย ปอกกระเทียมเห็ดกินเองเด้อบ่ได้มีงานมีการหยังดอกเห็ดกิน
ลองสิไปไทยบ่
อืมถ้าลองสิไปไทยกุย
เนาะ
น้อยนะมาบอกด้วยเลยนะ
ส่งสีดำนำบริอึดอยู่เทิงเฮือนเพิ่นคนสิเพิ่นมาส่งมาให้
ไปไปหามาสบ่ได้นุ่งดอก ให้พ่อให้หลายก็นุ่งแต่ตัวเก่าเขายอดเขายอดอันนั้นบ่ได้นุ่งตัวใหม่
คือเก่า
ตัวใหม่ก็ เราไปหันไปนี่แล้วจังนุ่งเผื่อเราสิได้ออกงานเทื่อหนึ่ง <laughs>
เสื้อผ้า
เมื่อใดก็เฮ็ดบุญในลอยน่ะละไผ
มือแฮมคำ
แฮมคำหนึ่ง
วันที่สิบแปด
โอ้ที่สิบแปดบ่ เฮาบ่ได้อยู่ ว่าสิไปมื้ออื่น ไปไทย เจ้าบ่ได้ไปบ่
จ้าเขาเห็นบ้านแล้วเขาก็ว่าอยากไป
เออเฮ็ดบัตรแล้ว
อืม
อืม
ออกแล้ว
เออบัตรออกแล้ว เออ
ไปก็อยู่กับมุ้ยที่ชุก
แม่นนั่นแหละ เฮ็ดบุญแล้วก็ไปแล้วเนาะ อืม ไปไทยคือว่าลูกชายก็ใหญ่แล้วอยู่นำแม่ใหญ่ก็ได้ ที่สเปซเฮ็ดบุญ มาแต่น้องซิโน่พุ่นนี่
เออมาแต่น้องชิโน่มาแต่ที่สว่างเลยค่ะน้องชิโน่
อืม
เขาจะไปกินท่านนั่นเลยมาบอกใช่ไหมนะ
อืม
แต่บ่จื้อดอกไปกินท่านคือว่าหลายหลายเหมือนนะ หลายอีหลายกับบ่จื้อ
บ่จื้อแล้ว
หมอตั้งแต่พุ่นมาแล้วเจ้าก็บ่ได้ฝันอิหยังเลยบ่
บ่บ่ได้พันพันอยู่พันกับบ่แม่นพันเลย
บ้านก็เงียบอิหยังบ่บ่ได้อิหยังต่างบ่ได้ฝันหยังเลย
บ่ บ่ได้เป็นตาญาตินะ
เอ
อืม
อ
มีความญาติเลยหักลงหน้านะคิดฮอดนะได้ลงนานะเราเคยอยู่เนาะ
แม่นหั้นแหล้ว เด็กน้อยกำลังแบบเนาะ ไปไสก็ไปกับแม่อยู่กับแม่ ไปยามใดก็เห็นอยู่ในเถียง อีลอยนะ จักเดือนแล้วมัน วางดำนานี่เนาะ
สามเดือนไป
หากะสามเดือนปลาย อืม
จังเฮ็ดเป็นให้แล้วถ้าจังสิไปหาทำงานไป
อืม
มันสบายใจ
เออ คือไปขายงัวแปดพันเนี่ยไปเอามาใส่น้ำมัน
ไปเฮ็ดงานบ้านบ่คันไปกะ
เออสองหมื่นหกเนี่ย
สองหมื่นหกละบาทนี่รถมันบ่พอแล้วสองหมื่นหก
เออ
หาเป็นหมื่นโอ้ เอาคนไปนั่งน้อยตัวนั้นมาจะเอาให้ตู้เลย
<laughs> ตำพริกพี่น้องเอ้ย ละละบ่าวกับอันเพิ่นเนาะน้าเนาะ เพิ่นก็มาบอกกันสิเฮ็ดบุญนำแม่น น้องแหละพี่น้องผู้ที่ว่าตกน้ำมาแหล้วเนาะ ก็แม่ใหญ่จื้นก็ได้ของไปให้เพิ่นบากหลายเนาะ เทิงหวายเทิง เสื้อผ้ามะมุงมาม่า เพิ่นก็เมื่อแหละตอน เฮาก็สิตำพริกพี่น้อง ตำพริกกระเทียมเนาะสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ปลาตัวเดียวพี่น้องบ่หลายดอกปลากะ เปื่อยแล้วปลากะนี่นี่ พี่น้องตอนนี้กำลัง จะเอาตีนไก่ลงไปพี่น้องเอ้ยเห็ดผู้เดียวเนาะ ต้มสุกแล้วตีนไก่ก็ต้มเปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย พูดจนแข็งคารุด <laughs> ตอนนี้เราก็เอาลงเรียบร้อยเนาะตีนไก่เนาะ พี่น้องตอนนี้กำลังคั่วน้ำหนาข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ นัวลงไปพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไป แล้วแต่ผู้ใดมักรสใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเอาว่าแซ่บๆในปากแล้วก็คือโอเครสพี่น้อง <laughs> ใส่มั่วซั่วไปเลยเนาะ อืม ใส่น้ำตาลลงไปนิดหนึ่งพี่น้อง ขาดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ลืมซื้อ ลืมซื้ออันนะ รสดีพี่น้องเอ้ย กับใบมะกรูด <laughs> ใบมะกรูดใบมะกรูดพี่น้องเอ้ยลืมซื้อ ในเฮือนทำบัดต้นแมงน้อยๆนะ กิกกี้มาเพิ่นเลยจะให้กิกกี้ เอาเนาะ มาใส่แต่ก็สิบ่ได้ใส่เลยซะดอก ขาดใบมะกรูดโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่หอม หอมแต่น้ำข้าวปุ้นนี่แหละ น้ำหนาข้าวปุ้น ที่ก็เติมตลอดพี่น้องเอ้ย มีทั้งเป็นกวดแล้วก็เป็นกล่องแบบนี้เนาะ ขัวไปจนกว่าสิได้พี่น้อง เพิ่นจะจอยให้สร้างมาเฮ็ดเฮือนครัวอยู่จักมื้อใดสร้างสิมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายามลมได้เฮ็ดกินลำบากเนาะดังพื้นดังไผยากยากพี่น้อง เพราะว่าลมเนาะเฮาบ่ได้ใส่เตาแก๊สเนาะบ่ได้ใส่เตาแก๊สเฮาใส่เตา เตาถ่านเนาะ มันก็สิติดไฟยากนะพี่น้อง ก็เลยให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดหลังจากมื้อใดเพิ่นสิมาลงมือเฮ็ด ทำครัวเนาะเฮ็ดเฮือนครัวพี่น้อง ทำครัวใหม่ ยานบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่เพราะว่าสิไปไทยแล้วเนาะ ยัน กลับขึ้นมาอีกบาทนี้รอบนี้โอ้ยครัวแล้วแล้วจักสิเป็นอะไร พี่น้องใกล้สิได้แล้วพี่น้องจ้า ว้ายควัน
ความหวาน
หอมบ่เนย หอมบ่อีลอย
อืม
อืมอันเนยหอม
หอม
อืม หอมน่ากินบ่เนย อืม
หอม
อืม มันก็คงเห็ดข้าวปุ้นเนาะบ่สิบ่คือข้าวปุ้นได้จังได
ก็ถ่ายรูปพี่ชอบอ่ะ
แม่นใส่ดอกซีนพร้อม
แต่ซี
เอ้าพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิใส่กะทิลงไป <laughs> อันนี้คือ น้ำยากะทิเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิลพี่น้องเอาปลานิลเห็ดอันน้ำเนาะน้ำยากะทิ ลมลมพี่น้องเอ้ยทางบ้านเฮา เสียงลังกะสีดังกระลึมกระลึมเนี่ยน้องจ้าบาดนี้เฮาก็สิใส่ นี่ลงไปเลยน้ำหนาข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวจะปลูกเลย
ใส่น้ำหนาข้าวปุ้นลงไปเลย น้องตอนนี้เฮาสิเอาก้อนเลือดลงไปเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
อืม สิเอาลูกซีนลงไปพี่น้อง ไว ไว แต่บ่ได้เปลี่ยนแผนก่อนพี่น้องตากลงดีกว่าเนาะ จังบ่เสียงดังแล้วก็ บ่พงใส่อีก นี่ตอนนี้เราก็เอาลงเรียบร้อยแล้ว
น่วมก็ไปนอนอยู่เฮือน
กำลังแดงพี่น้อง
นอนในสนะกันน่ะน่วมก็น่วม
ขากะลีนี่
เดี๋ยวเมื่อหน้าแต่ก็นอนโละ
อืม หมอบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ใส่กระถง
สีแบ่งลงวัดน้ำเนาะพี่น้อง แบ่งลงวัดแน่กินน้ำเนาะ มีก้อนเลือดแล้วก็มีตีนไก่ ขนมจีนยั่วๆเลยจ้า กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่างละหน่อยปนปัวกันเนาะพี่น้อง คือเรียบร้อยแล้วบัดนี้กินได้กินได้ไผสิกินนะเนยพ่อใหญ่จอย อืม เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องจ้าสบายดี